ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้มีผู้ขับรถแท็กซี่จำนวนมากมารอรับการปรับจูนมิเตอร์แท็กซี่ราคาใหม่ซึ่งรอคิวนานครับแล้วก็มีปัญหาการรับบัตรคิวที่แยกตามบริษัทที่มาให้บริการด้วย
ก็วุ่นวายนิดนึงเพราะว่ายังไม่รู้ว่ามียี่ห้ออะไรใครมายี่ห้ออะไรบ้างครับ
ค่ะ คือตอนแรกไม่ได้แยกยี่ห้อเหรอคะ หรือว่ายังไง
ใช่ครับตอนแรกไม่ได้แยกยี่ห้อแต่พอดีก็เจ้าที่เขาบอกว่ามีกี่ยี่ห้อก็เลย แยกให้แล้วก็กำลังดำเนินการครับจัดเก้าอี้ครับ
อ๋อ ค่ะแสดงว่าช่วงแรกที่พี่มายังไม่ได้มีการแยกยี่ห้อให้
ครับผม ใช่ครับก็ยืนรอกลุ่มกันใหญ่ตรงนู้นนะครับ
ค่ะ
รอคิวกันยาวนานเกิน
ก็เลยรู้สึกต้องรอ
ครับต้องรอจำเป็นมันต้องเสียเวลาทำมาหากินเราอีกเสียเงินแล้ว ครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาทำมาหากิน
อธิบดีกรมการขนส่งทางบกยอมรับครับว่าการดำเนินการอาจจะติดขัดบ้างแต่ได้พยายามปรับการทำงานให้ราบรื่นมากขึ้น ย้ำนะครับว่าการปรับจูนมิเตอร์แท็กซี่ราคาใหม่สามารถทำได้ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้สามารถทยอยมาได้ครับซึ่งจะให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 5 โมงเย็นคาดว่าในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้จะปรับจูนมิเตอร์ใหม่ได้เกือบทุกคันซึ่งปัจจุบันมีรถแท็กซี่ในระบบวิ่งอยู่ประมาณ 70,000 คันและกรมการขนส่งทางบกจะเพิ่มเครื่องตรวจสอบความถูกต้องของมิเตอร์มาให้บริการครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญตอนซีลตะกั่วของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยมันต้องตรวจสอบว่าสิ่งที่บริษัทจูนให้ ทางแท็กซี่นะเป็น rate ที่ถูกต้องไปตามกฎกระทรวงปุ๊บก็ถึงจะจูนให้ครับก็เดี๋ยวจะเอาถ้าตอนนี้เป็นคอขวดก็ต้องปรับให้มีการซีลให้มากขึ้นให้คนเปิดหน้างานให้กว้างขึ้นครับ ครับ
ตอนนี้มีกี่เครื่องอะคะ
ตอนนี้มีอยู่4เครื่องครับ
อ๋อสี่เครื่องจะเพิ่มมากน้อยเท่า
ก็เดี๋ยวจะเอามาเพิ่มอีก2เครื่องเป็น6เครื่องครับ
วันนี้คาดว่าจะมีคนขับรถแท็กซี่มารับบริการประมาณ 2,000 คันนะคะ ซึ่งในช่วงบ่ายก็ตรวจรับรองการปรับจูนมิเตอร์ใหม่ได้กว่า 600 คัน มี 5 บริษัทมาร่วมให้บริการ และคนขับรถแท็กซี่มารับบริการเป็นกลุ่มแท็กซี่ส่วนบุคคลค่ะ ส่วนค่าบริการปรับจูนมิเตอร์อยู่ที่ 300-350 บาท โดยหลังการปรับจูนมิเตอร์ราคาใหม่ คนขับรถแท็กซี่จะมีรายได้เพิ่มเฉลี่ยวันละ 180 บาทนะคะ แต่ถ้าไปปรับจูนมิเตอร์เอง หลังจากนี้จะถือว่าผิดกฎหมายค่ะ